เรามาดูการแก้สมการกำลังสองโดยวิธี ทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะลูกนะกำลังสองสมบูรณ์นะการแยกตัวประกอบของพหุนาม ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a b c เนี่ยเป็นค่าคงตัวนะคะและ a เนี่ยไม่ต้องเท่ากับศูนย์นะเพราะว่าถ้า a เท่ากับศูนย์ปุ๊บเนี่ย สมการกำลังสองของหนูจะไม่ใช่กำลังสองอีกต่อไปนะลูกเพื่อหาคำตอบของสมการ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ในบางครั้งต้องจัดพหุนามให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ก่อนนะคะลูกยกตัวอย่างเช่นการแก้สมการอะไรลูก สี่ วาย กำลังสองบวก สอง วาย ลบสามเท่ากับศูนย์อย่างเงี้ยนะวิธีทำเราก็คือต้องพยายามที่กำจัดนะคะกำจัดเลขสี่ตัวนี้ออกไปก่อนนะลูกนะกำจัดเลขสี่ตัวนี้ออกไปก่อนนะคะโดยการหารสี่ทั้งอะไรลูกสมการนะการหารสี่ทั้งสมการก็คือเอาเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยคูณทั้งสมการนั่นเองนะคะลูกนะ พอหนูคูณทั้งสมการนะคะเราก็จะได้สมการมาในรูปแบบนี้ลูกนะเราหารสี่เอาหาเอาสี่หารทุกตัวเลยนะคะเอาสี่หารทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นเราจะได้มาเป็นแบบนี้พอเราได้มาเป็นแบบนี้ปุ๊บเราจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมอะไรลูกสมบูรณ์นะคะกำลังสองสมบูรณ์อ่ะมายกตัวอย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่นตรงนี้พี่ขอแสดงวิธีทำให้ดูนะเมื่อเราได้ y กำลังสองบวกหนูรู้ใช่ไหมลูกว่าเศษหนึ่งส่วนสองมาจากไหนเศษหนึ่งส่วนสองมาจากสองหารสี่นะตรงเนี้ยนะสองหารสี่เพราะหนูเอาหนึ่งส่วนสี่คูณก็เหมือน บางคนไม่ทันใช่ไหมลูกโอ้ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวพี่เริ่มให้แรกๆเลยอ่ะดูนะ มันสมการหนูเป็น สี่ วาย กำลังสองบวก สอง วาย ลบสามเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะลูก หนูพยายามจะต้องกำจัดตัวนี้ออกหนูก็ต้องหารสี่ทั้งสมการ ก็คือหารสี่ทั้งสมการ คำว่าหารสี่ทั้งสมการก็คือเอาหนึ่งส่วนสี่คูณเข้าไปคืออันเดียวกันนะลูกก็จะกลายเป็นสี่ส่วน สี่ วาย กำลังสองบวกสองส่วน สี่ วาย ลบสามส่วนสี่เท่ากับ ศูนย์หารสี่อย่างเงี้ยลูกนะตรงนี้หมดไปก็จะเป็น y กำลังสองใช่ไหมลูกเนี่ยจะได้ y กำลังสองอันนี้ตัดกันสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วน สอง y ลบสามส่วนสี่เท่ากับศูนย์ส่วนสี่ก็คือศูนย์เห็นไหมเราจะได้ตรงนี้ออกมาพอได้ตรงนี้ออกมาเราพยายามจัดลูกพยายามจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมอะไรลูกสมบูรณ์นะลูกนะกำลังสองสมบูรณ์ก็คือหนูดูแค่สองตัวนี้นะอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์หนูยังจำได้อยู่ไหมตอนมสองลูกนะสูตรว่าอะไรลูกสูตรว่าอะไร y กำลังอะไรลูก y กำลัง เอาหน้ากำลังสองดีกว่าหน้ากำลังสองอันนี้เป็นเครื่องหมายบวกบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ตรงไหนคือหน้าตรงไหนคือหลังลูกเนี่ยอันเนี้ยตรงเนี้ยก็คือหน้า โอเคไหมลูก ตรงนี้คือหน้า นะ ตรงไหนคือหลังนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาหากันว่าหลังคืออะไร อ่ะ มาดูแค่ในสี ในวงกลมสีสีเหลืองๆที่พี่วงให้จะเป็น y กำลังสองหน้ามีและหน้าหลังบวกสอง หน้าหลังนะสองหน้าหลังต้องให้ได้ตัวนี้ โอเคไหมลูกสองหน้าหลังต้องให้ได้ตัวนี้ ก็คือบวกกับอะไรลูกนะบวกกับอะไรเข้าไป สองหน้าหลังก็คือต้องทำให้ได้หนึ่งส่วนสอง นะนะสองคูณอะไรได้หนึ่งส่วนสอง สองคูณหน้าคูณหลัง เออหลังต้องเป็นอะไรลูก หลังต้องเป็นเลขอะไร หลังกำลังสองใช่ป่ะ เออ หลังกำลังสองหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังใช่ไหมลูก บวกหลังกำลังสองนะอ่ะดูนะไอ้ตรงนี้ใช่ไหมลูก หนูสองตรงนี้ก็คือในในโจทย์ตรงนี้ สองตรงนี้คือในโจทย์ หน้าของหนูก็คืออะไรลูกเลขอะไร ตรงนี้ไม่เขียนก็คือเลข หนึ่ง y ใช่ไหมลูก หนึ่ง y กำลังสองนะหน้า นะ เออหน้าก็คือ y ใช่ไหมลูกนะหลังทำยังไงถึงจะได้หนึ่งส่วนสองก็ต้องอะไรคูณอะไรเข้าไปหนึ่งส่วนอะไรเข้าไปหนึ่งส่วนสี่เข้าไป หนูก็จะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรลูกหน้าอะไรลูก ตรงเนี้ยมันคือหน้า y ตรงนี้คือหน้านะลูก นี่ตรงนี้คือหน้า ตรงนี้คือหลัง ตรงนี้คือสองเห็นไหมมันก็จะได้สองหน้าอะไรลูกหน้าหลัง ซึ่งทำไมพี่แนนรู้ว่าหน้ามันคือ y ก็เพราะว่า หน้ากำลังสองตรงเนี้ย แต่ตรงเนี้ยมันมีแค่ y ตัวเดียวเห็นไหมมันคือ y กำลังสอง นะหลังหลังจะเป็นเลขอะไรไปได้ล่ะลูก อะไรคูณกับสองแล้วได้หนึ่งส่วนสองล่ะ เพราะเราต้องการให้ได้หนึ่งส่วนสองก็ต้องหนึ่งส่วนสี่นะบวกกับอะไรลูก บวกกับอะไร บวกกับ บวกกับอะไร หลังกำลังสองหลังก็คืออะไรเนี่ย เมื่อกี้ หลังก็คือหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ยกกำลังสองนะ ตรงนี้มันมีลบสามส่วนสองอยู่ หนูก็เขียนลบสามส่วน เอ้ย มันมีลบสามส่วนสี่อยู่ หนูก็เขียนลบสามส่วนสี่ไปด้วย นะคะ เพราะตรงนี้หนูจะได้เป็นอะไรลูก y กำลังสอง นะ ตรงนี้หนูบวกหนึ่งส่วนสี่กำลังสองเข้าไป แสดงว่าหนูต้องลบหนึ่งส่วนสี่ออกด้วย โอเคไหมลูกนะ หนูต้องลบหนึ่งส่วนสี่กำลังสองออกด้วยนะอ้าวเดี๋ยวพี่ ขออนุญาตนะ ตรงนี้เอาลบไปเลยนะ ลบไปเลย ลบกับหนึ่งส่วนสี่กำลังสอง ออก เพราะว่าหนูตรงนี้หนูบวกเข้าไป เนี่ยบวกเข้าไปโดยที่มันไม่ได้มี เพราะว่าไอ้สมการข้างบนไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีลูกนะ มันไม่มี เนี่ยมันไม่มี เนี่ยมันไม่มี มันไม่มีอะไร มันไม่มีหนึ่งส่วนสี่ มันมีแค่หนึ่งส่วนสอง y ซึ่งหนึ่งส่วนสอง y มันคือไอ้ตรงนี้ โอเคไหมแล้วหนูก็ต้องลบอะไรออกลบสามส่วนสี่ในโจทย์มันมีสามส่วนสี่เท่ากับศูนย์นะตรงนี้ก็จะได้ y กำลังสองบวกอะไรลูกนะบวกอะไรละ หลังก็คืออะไรลูกหนึ่งส่วนสี่โอเคไหมลูกนะหนึ่งส่วนสี่ตามทันไหม ตามทันไหม อ้าวไม่ทันใช่ป่ะอ้าวเอาใหม่ ตรงเนี้ย ดูนะดูนะดูนะลูก ตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงเนี้ยเนี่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 ยมันคือกำลังสองสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันคือกำลังสองสมบูรณ์แล้วหนูสามารถเขียนอยู่ในรูปอะไรกำลังสองสมบูรณ์หน้าบวกหลัง ทั้งหมดกำลังสองได้เลย ไอ้ตรงสีเหลืองๆนะนะจะได้เป็นแบบนี้นะโอเคไหมลูกนะเพราะว่ากำลังสองสมบูรณ์มันคือหน้ากำลังสอง บวก หลังกำลังสอง เอาเดี๋ยวพี่อันนี้เดี๋ยวงงอ่ะมาเขียนฝั่งนี้ดีกว่า หน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันคือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เราทำมาเนี่ยแยกๆมาเนี่ยสามารถมาเขียนตรงนี้ได้แล้วโอเคไหมลูกนะพอเสร็จปุ๊บหนูก็ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สี่กำลังสองเป็นเท่าไหร่ลูกสี่กำลังสองเป็นสิบหกลบสามส่วนสี่เท่ากับศูนย์แบบนี้ โอเคไหมนะพอเสร็จปุ๊บตรงนี้หนูก็จะได้เป็นไรลูกวงเล็บหน้าได้เหมือนเดิมก่อนนะ นะ ส่วนยังไม่เท่ากันนะต้องทำส่วนให้มันเท่ากันโดยวิธีการหาคอรนอสมมติหนูรู้แล้วว่าคอรนอสี่กับสิบหกคือ อะไรลูกสิบหก นะหนูก็ต้องทำให้ส่วนได้เป็นสิบหกตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไรลูกลบกับ ลบกับอะไร ลบกับหนึ่งส่วนสิบหกลบกับสาม คูณสี่เป็นสิบสองส่วนสิบหกเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น y บวกหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดกำลังสอง นะส่วนเท่ากันแล้วลบหนึ่งลบ สิบสองก็เป็นลบสิบสามส่วนสิบอะไรลูกสิบหกเท่ากับศูนย์อ้าวจะทำยังไงให้มันเป็น ผลต่างกำลังสองก็คือ y บวกหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมลูกกำลังสองลบ square root สิบสามส่วนสี่ทั้งหมดกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับสิบสามส่วนสิบหก นะตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจนะลูกนะ มันอยู่ในม หนึ่งนะลูกนะอยู่ในม หนึ่งหนูสามารถ เอ่อไปทบทวนได้นะลูกนะของม หนึ่งนะมันจะมีคอร์สม หนึ่งอยู่นะส่วนพวกผลสูตรผลต่างกำลังสองกำลังสองสมบูรณ์อยู่ในม สองนะลูกนะหนูก็สามารถไปทบทวนได้แต่นี้พี่เอามาสอนแค่คร่าวๆนะลูกนะพอให้ทำได้นะลูกอันนี้ก็จะเป็นอะไรลูกนะผลต่างกำลังสองก็คือหน้า กำลังสองลบหลังกำลังสองมันคือหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังลูกนะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยสูตรตรงเนี้ยมันคือผลต่างกำลังสองแล้วนะหนูก็แยกเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกอะไรได้เลยหน้าบวกหลังได้เลยอ้าวแยกพร้อมพี่ลูกก็เป็นหน้าหน้าก็คือ หน้าก็คืออ่าเดี๋ยว หน้าก็คือสีฟ้าละกันนะหน้าคือสีฟ้าตรงนี้หน้านะ หลังก็คือก้อนนี้ก้อนสีฟ้าเหมือนกันนี่คือหลังนะคะพี่เขียนก่อนอันนี้หน้าอันนี้หลัง หน้าก็คือ y บวกหนึ่งส่วนสี่ ลบเห็นไหมสูตรมันต้องมีลบลบใช่ไหมลูกลบหลังก็คือรูทสิบสามส่วนสี่โอเคไหมคูณกับหน้า หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังหน้าก็คือ y บวกเศษหนึ่งส่วนสี่ บวกอะไรลูกนี่นี่นี่สูตรมันบวกบวกหลังก็คือรูทสิบสามส่วนสี่ นะคะเท่ากับศูนย์ หลังจากนั้นเราก็ค่อยมาแก้สมการลูกเราก็ค่อยมาแก้สมการ เอาจับทั้งสองตัวมาทำอะไรกันเท่ากับศูนย์จับทั้งสองวงเล็บมาเท่ากับศูนย์ก็จะได้เป็น y บวกเศษหนึ่งส่วนสี่ลบรูทสิบสามส่วนสี่เท่ากับศูนย์อีกวงเล็บหนึ่งก็คือ y บวกเศษหนึ่งส่วนสี่บวกรูทสิบสามส่วนสี่เท่ากับศูนย์ โอเคไหมคะหลังจากนั้นเมื่อส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมลูกหนูก็จับเศษไปทำอะไรกันบวกลบกันได้เลยเพราะนั้น y ก็เท่ากับอะไรลูกนะย้ายไปก็จะเป็น อ่า สิบสามมันทำอะไรอยู่ลบอยู่หนูก็ย้ายมาบวกก็เป็นสิบสามส่วนสี่ลบด้วยหนึ่งส่วนสี่นะโอเคไหมคะลูกนะมันลบกันไม่ได้ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นนะหรือหนูจะเขียนรวมส่วนก็ได้นะก็เป็นรูทสิบสามลบหนึ่งส่วนสี่อ่ะโอเคอันนี้คือหนึ่งคำตอบอีกคำตอบหนึ่งก็คือนะหนูก็ y เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสี่ย้ายไปก่อนก็ได้จากจากบวกย้ายมาเป็นลบลบ รูทสิบสามส่วนสี่อ้าวส่วนมันเท่ากันแล้วหนูก็รวมอะไรเลยลูกรวมเสร็จก็เป็นลบหนึ่งลบรูทสิบสามส่วนสี่ก็ได้อันนี้ก็คือสองคำตอบนะวิธีการทำให้เป็นกำลังสองสมอะไรลูกสมบูรณ์นะที่โรงเรียนต้องให้ทำแน่นอนวิธีนี้นะลูกนะวิธีนี้อ่ะเดี๋ยว เราลอง มาดูกันดีกว่าเนาะคร่าวๆดีกว่าไหมลูกนะเดี๋ยวลองลองทำข้อหนึ่งดูก่อนนะลองทำข้อหนึ่งดูก่อนดูว่าจะงงหรือเปล่าโอเคไหมคะลูกดูว่าจะงงหรือเปล่านะอ่ะไหนลองมาทำการแยกตัวประกอบโดยใช้วิธีกำลังสองสมอะไรลูกสมบูรณ์นะคะนะลูกนะเออจงหาคำตอบโดยวิธีทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์อ่ะโอเคมาช่วยพี่หน่อยนะตรงนี้หนูดูดีๆนะลูกนะดูดีๆเพราะพี่จะประคองไปก่อนนะหลังจากนั้นพี่ก็จะให้น้องๆเนี่ยทำเองนะคะลูกนะอ่ะโอเคมาเริ่มกันเลยลูกเป็นไรลูกหน้ากำลังสอง โอ้เดี๋ยวนะพี่ลืมไปก่อนที่จะมาเรียนเรื่องนี้ทำไมคุณครูเขาถึงมีหลักสูตรให้เรียน ให้แยกตัวประกอบแบบกำลังสองสมบูรณ์เพราะว่าเนื้อหาตอนม สามเนี่ยเดี๋ยวหนูจะไปใช้ในการหาสมการพาราโบลาซึ่งจะอยู่ในม สามก็มีอยู่ในม สี่ก็มีอยู่ในม ห้าก็มีนะลูกเรื่องภาคตัดกรวยเพราะฉะนั้นหนูหนูต้องจัดรูปสมการให้สามารถอยู่ในรูปของสมการพาราโบลาได้ถ้าหนูคล่องตรงเนี้ยม.ปลายหนูก็สบายแต่ถ้าตรงเนี้ยหนูไม่คล่องม.ปลายหนูก็จะแบบแบบยังไงลูกมันอ่อนแอนะมันก็จะล้มง่ายโอเคไหมลูกนะเพราะนั้นเวลาเราไปไปเจอโจทย์ที่มันค่อนข้างประยุกต์มันก็จะทำได้ยากเพราะฉะนั้นตรงนี้ตั้งใจเรียนก่อนนะลูกนะ x กำลังสองลูก x กำลังสองทีเนี้ยตรงเนี้ยพี่ให้ดูแค่ตรงนี้ก่อนนะลูกนะ พี่ให้ดูแค่ตรงนี้ก่อนเลขหนึ่งอย่าเพิ่งไปดูมันดูแค่ตรงนี้ก่อนเรารู้ว่าเราต้องทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์สูตรกำลังสองสมบูรณ์คืออะไรลูกหน้ามันมีหลายสูตรเนาะถ้าเป็นบวกก็หน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันก็คือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองแต่ถ้าเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันก็คือกำลังสองผล กำลังสองสมบูรณ์เหมือนกันแต่ในอยู่ในรูปของการลบกันลูกแล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่น้องๆควรรู้เลยจะไปคู่กันก็คือผลต่างกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเนี่ยมันเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง โอเคไหมคะอ่ะทีนี้เราต้องการทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์เนื่องจากตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบหนูต้องเล็งสูตรไหนไว้เล็งสูตรนี้ไว้ โอเคไหมแล้วมองแค่เฉพาะสีเหลืองอย่างเดียวลูกมองแค่เฉพาะสีเหลืองอย่างเดียว ก็จะกลายเป็นอะไรลูกหน้ากำลังสองลบ โอเคไหมลูกตรงนี้มันมีเลขสองอยู่แล้วตรงนี้เนี่ยมันมีเลขสองอยู่แล้วหนูก็เอาเลขสองมาเขียนสองหน้าหนูรู้ว่าอะไรมันคือหน้าล่ะมันก็คือตัวนี้ไงมันก็คือ x ตัวเดียวนี่ไงลูกมันก็คือหน้าโอเคไหมลูกหลังหนูจะทำยังไงสองคูณอะไร ถึงได้ สาม สองคูณอะไรถึงได้สามก็คือคูณอะไรลูกสามส่วนสองนั่นเอง ตามทันนะเอาใหม่นะสองตัวนี้ดูนะพี่ค่อยๆไปนะหนูต้องคอยดูพี่นะอันนี้สองโอ้ยอันนี้ใหญ่ไปเนาะอันนี้สองลากลงมาเขียนปกติ แล้วตรงเนี้ยมันหน้ากำลังสองตรงนี้มันคือหน้าแสดงว่า x เนี่ยคือหน้า พี่ก็มาเขียนหน้าเพราะตรงนี้มันคือสูตรหน้า ต่อไปหลังพี่ไม่รู้หรอกมันคือเลขอะไรตรงเนี้ยพี่ยังไม่รู้แต่พี่รู้เพราะว่าพี่ต้องทำให้สองคูณ x แล้วได้ สาม เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นสองต้องคูณสามส่วนสองเพราะสองกับสองมันจะตัดกันเห็นไหมมันก็จะเหลือลบ สาม เอ็กซ์ ตามที่โจทย์ต้องการข้างบนนี้ โอเคนะตรงนี้ผ่านนะใครยังไม่เข้าใจกอกลับด่วนเลยนะลบ อันนี้สามส่วนสองใช่ไหมลูกนะตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายอะไรลูกบวก บวกหลังอันนี้ก็คือหน้าและ ไอ้ตรงนี้ก็คือหลังและสามส่วนสองคือหลังและหนูก็ต้องบวกหลังกำลังสอง ในโจทย์ไม่มีตรงนี้ไม่มีแต่บวกขึ้นเข้ามาเพื่อให้ได้สูตรกำลังสองสมบูรณ์หนูต้องลบออกด้วยอะไรลูกสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองต้องลบออกเพราะหนูบวกเข้าไปนี่หนูก็ต้องลบออกเพื่อจะได้ให้เหลือตัวเดิมแล้วก็ลบหนึ่งมันมีอยู่ในโจทย์อยู่แล้วหนูก็ต้องลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ต้องเอาลบหนึ่งมาด้วย หลังจากนั้นตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจแล้วลูกเพราะว่าเราอะไรแล้วตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจแล้วเพราะว่ามันเป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้ว นะหนูก็มาเขียนเลยมาเขียนอะไรมาเขียนไอ้ตรงนี้ไงเนี่ยมาเขียนตรงนี้ไงเอาเขียนเลยลูกก็เป็น หน้า ลบหลังหลังก็คือไหนเนี่ยสามส่วนอะไรลูกสามส่วนสอง ทั้งหมดกำลังสอง โอเคไหมลูกลบกับ สามกำลังสองเป็นเก้า สองกำลังสองเป็นสี่อันนี้อยู่ในมหนึ่งนะ ลบกับหนึ่งเท่ากับศูนย์ โอเคไหมหลังจากนั้นทำไงต่อคะลูกหลังจากนั้นทำไงต่อ จัดการลูกจัดการ ต้องทำส่วนให้มันเป็นไงกันเท่ากันอันนี้ลบหนึ่งส่วนหนึ่งต้องคูณคอรนอของหนึ่งกับสี่คือหนึ่งกับสี่คือสี่ก็คูณสี่ทั้งล่างทั้งบน นะคะ ไอ้ตรงนี้เท่ากับศูนย์ เสร็จแล้วทำไงต่อลูก ตรงข้างหน้าเขียนปกติ ลบเก้า ลบหนึ่งคูณสี่ก็เป็นลบสี่ สี่ พี่รวมส่วนเลยนะสี่อ่ะบางคนบอกพี่แนนหนูงงอ่ะอ่ะส่วนสี่ส่วนสี่อย่างนี้ก็ได้เท่ากับศูนย์ โอเคไหมข้างหน้าเขียนเหมือนเดิม x ลบสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองลบเก้าลบสี่ก็เป็นลบสิบสาม โอเคไหมลูกนะ อันนี้ก็ส่วนอะไรลูกนะไม่ไม่ใช่สี่ลบสี่เหลือศูนย์นะไม่เอานะลูกนะการลบเศษส่วนตัวส่วนไม่ต้องเอาไปลบโอเคไหมลูกเออก็เป็นสี่เท่ากับศูนย์ อืมเอาสักตรงเลยอ่ะ หลังจากนั้นต้องทำให้เป็นอะไรแล้วพอถึงขั้นตอนนี้ต้องทำให้เป็นผลต่างกำลังสองลูกต้องทำให้เป็นผลต่างกำลังสองคือทำให้เป็นตัวนี้ อืมได้เป็นอะไรลูก x ลบสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองลบกับ ติดอันนี้ติดรากเข้าไปเพื่อจะได้ยกกำลังสองมันลูกอันนี้ส่วนสองซะเพราะว่าสองกำลังสองจะได้เป็นสี่ ตามทันไหมลูกตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย หนูติดรากให้มันเพราะมันถอดรากไม่ได้ก็ติดรากให้มันเลยเป็น square root สิบสามอันนี้มาถอดรากได้คือเลขสองติดสองไว้และทั้งหมดใส่วงเล็บยกกำลังสองซะมันจะมีค่าเท่ากันนะ นะ ใครไม่แน่นต้องกลับไปเรียนมสองนะลูกนะอันนี้ อันนี้ เนี่ยถึงเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับตัวนี้โอเคไหมมีค่าเท่ากัน อ่ะพอเป็นกำลังอ่าพอเป็นผลต่างกำลังสองปุ๊บหนูก็แยกเลยไปสองวงเล็บก็คือหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง อันนี้คือหน้าและอันนี้คือ หลัง อ่ะโอเค หน้าก็คือ x ลบสามส่วนสอง ลบหลังอีกทีนึงลบก็คือรู square root สิบสามส่วนสอง อ่าคูณกับ หน้าก็คือ x ลบสามส่วนสองบวกด้วยหลังก็คือ root สิบสามส่วนสองทั้งหมดกำลัง ไม่ต้องกำลังสองแล้วเพราะหนูแยกออกมาแล้ว พอเสร็จแล้วแต่ละจับจับแต่ละวงเล็บมาเท่ากับศูนย์ก็เป็น x ลบสามส่วนสอง ไม่ต้องใส่วงเล็บเนาะเพราะว่าเรากำลังจะแก้สมการเนาะแต่เราต้องถอดอีก <laughs> x ลบสามส่วนสองลบสิบสามรูทสิบสามส่วนสองเท่ากับศูนย์ แล้วก็อันนึงก็คือ x ลบสามส่วนสองบวก รูทสิบสามส่วนสองเท่ากับศูนย์ โอเคนะหลังจากนั้นเอา x อยู่ฝั่งนี้เป็นบวกดีแล้วย้ายทุกตัวไปก็เป็นสามส่วนสองบวกรูทสิบสามส่วนสองสามารถรวมส่วนได้เป็นสามบวกรูทสิบสามส่วนสอง โอเคได้มาได้มาหนึ่งตัวแล้วนะ อีกตัวหนึ่งก็คือ x เท่ากับสามส่วนสองลบรูทสิบสามส่วนสอง รวมส่วนลูกก็เป็นสามลบรูทสิบสามส่วนสอง โอเคไหมมีบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งนะคะลูกนะก็จบนะ x ก็ตอบอะไรลูกนี่ตอบนี่ x คำตอบแรก คำตอบที่สอง พอจะไหวเปล่าพอจะไหวเปล่า ลองทำให้ดูอีกข้อหนึ่งนะลองทำให้ดูอีกข้อหนึ่ง อ่ะดูตรงไหนดูแค่นี้ โอเคไหมอ่ะพูดตามพี่อ่ะสูตรว่าอะไรมาถึงม สามแล้วต้องได้แล้วหน้ากำลังสองลบสองอันนี้เนื่องจากเป็นลบก็ต้องเป็นลบนะลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเท่ากับอะไรลูก หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง ใช่ป่ะคะ อืม หลังจากนั้นทำไงต่อลูก เออจัดการให้ไอ้ตรงเหลืองๆเนี่ยมันกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ลูกมันกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์อ้าวจัดการเลยลูกอ้าวหน้ากำลังสองลบสองหน้าคืออะไร x นะหลังก็คืออะไรอะไรคูณกันคูณกับสองได้สี่ก็คือสองนั่นเอง นะ แล้วบวกอะไรลูกอันนี้คือหน้าอันนี้คือหลังก็ต้องบวกหลังกำลังสองก็คือเลขสองกำลังสองตรงนี้เราบวกเข้าไปเพราะในสูตรแต่ในโจทย์มีไหมไม่มีเราก็ต้องลบออกมาสองกำลังสอง ลบห้าด้วยอย่าลืมในโจทย์มีลบห้าลบห้าเท่ากับศูนย์ โอเคนะ ต่อมาตรงนี้เราไม่ต้องสนใจลูกนะ ต่อมาตรงนี้เราไม่ต้องสนใจเพราะว่าตรงนี้เราเป็นกำลังสองสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วไม่ไม่ต้องสนใจหนูก็มาเขียนเขียนลายเขียนแบบนี้ได้เลยนะเขียนแบบนี้ได้เลยก็จะกลายเป็น หน้า ลบ หลังหลังก็คือเลขสองทั้งหมดกำลังสอง ลบ ลบอะไรลูกสี่ สองกำลังสองสี่ลบห้าเท่ากับศูนย์เอออันนี้ง่ายหน่อย นะก็ไปกลายเป็น x ลบสองกำลังสองพี่เขียนลอกมาปกติลบสี่ลบห้าก็เป็นลบเก้าเท่ากับศูนย์หลังจากนั้นมาสูตรอะไรลูกมาสูตรอะไร สูตรผลต่างกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังใช่ป่ะ ก็จะกลายเป็น x ลบสองกำลังสองลบทำให้มันเป็นกำลังสองจะได้เข้าสูตรนี้ก็คือสามกำลังสองเท่ากับศูนย์เออพอได้สูตรนี้แล้วปุ๊บทำไงต่อลูก เออพอได้สูตรนี้ปุ๊บทำไงต่อเนี่ย แยกแยกแยกสองวงเล็บนะก็จะกลายเป็นหน้า ลบ หน้าก็คือ x ลบสองก็คือหน้า หน้าคือได้แล้วนะ ลบ ลบ หลังหลังก็คือเลขสาม สาม คูณนี่เห็นไหมลูกนี่วงเล็บอยู่นี่หน้าหน้าคือ x ลบสอง บวก บวกหลังหลังคือสาม สามเท่ากับศูนย์ อ้าว ก็จะกลายเป็น x ลบสองลบสามก็เป็นลบห้าเท่ากับศูนย์ กับอีกวงเล็บหนึ่ง x ลบสอง บวกสามก็เป็นบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เอาแก้ออกมาลูกนะ x จากลบห้าย้ายมาเป็นบวกก็ x เท่ากับห้าอีกอันหนึ่งก็คือ x เท่ากับลบหนึ่งอันนี้ก็ตอบลบหนึ่งกับห้าโอ้อันนี้ง่ายค่อนข้างง่าย ได้เปล่า ได้นะคะลูกเอาให้ได้ยังไงก็เอาให้ได้นะ